ก็ใช้งบประมาณ69 บาทนะผม แล้วก็ใช้แรงของเราเองนะผม เพื่อนๆก็สามารถไปลองดูได้นะ ก็อยากจะแนะนำหากเพื่อนๆจะย้อมผมจริงนะครับผมให้ทำการกัดผมก่อนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win murgsot เช่นเคยนะผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม เนื่องจากว่าเสียงตามาเขาเรียกว่าเสียงตายมาหลายคลิปแล้วนะ เกี่ยวกับน้ำหลากหรือว่าน้ำท่วมนะครับผม คลิปที่แล้วก็เหมือนกันนะผม วันนี้ผมจะมาทำการเขาเรียกว่า ย้อมผมนะครับผมย้อมผม ด้วยตัวเองนะครับผมไม่ได้เข้าร้านเพราะว่าไม่มีตังค์นั่นเองนะครับผม เพราะว่าเข้าร้านก็อย่างน้อยก็300ขึ้นไปนะครับผม มันก็จะแพงนะครับผม แต่ว่าเรา ทำการซื้อมาแล้วก็มา ย้อมเองนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะออกมาตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า เพราะว่าตอนแรก สีผมเนี่ยผมจะย้อมเป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีควันบุหรี่นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยเพราะไม่ได้กัดสีก่อนมันก็เลยออกมาเป็นสีทองๆอย่างเงี้ยครับน่าเกลียดน่าเกลียด แต่ว่าหลังจากนั้นก็ ผมก็ไปซื้อมาอีกชุดหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับ จะเป็นสีควันบุหรี่นะครับเนี่ย คืออยากได้สีนี้ครับผม แต่ว่าตอนแรก มันไม่ได้กัดสีก็เลย ออกมาเป็นสีทองนะเพื่อนๆนะ แล้วผมไปซื้อมาอีกรอบหนึ่ง แล้วทีนี้ผมมาเขาเรียกว่ามาย้อมดูอีกทีหนึ่งนะตอนแรกนี่คือพี่สะใภ้ย้อมให้นะ แต่วันนี้ไม่รู้มีใครช่วยย้อมให้หรือว่าย้อมเองก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จะทำการมาลองย้อมดูแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูส่วนประกอบข้างในนี่นะ ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับเพื่อนใหม่แล้วครับผม รวมถึงเพื่อนเก่าก็ให้เวลานิดนึงนะผมงานยุ่งมากครับผม เนื่องด้วยไม่ค่อยมีตลาดเราก็ต้องดิ้นรนนะครับผม โควิดรอบ3มานี่เหนื่อยมากเลยนะครับ ตลาดก็ปิดกัน ก็ไม่รู้จะโทษใครนะก็ต้องดิ้นรนต่อไปนะเพื่อนๆนะ ก็ 2-3 วัน ลงคลิปทีนึงไปเยี่ยมเพื่อนๆก็ 2-3 วันนี้ผมมันก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะผมเพื่อนๆอันนี้นะเพื่อนๆตอนนี้ก็ในกล่องนี้มันมีส่วนผสมคือ
ก็เห็นเปิดแล้วอ่ะ
เนี่ยครับผม ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าผมก็ไม่เก่งนะอ่าน นี่เป็น อะไร developer นะผมเนี่ย แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เซรั่มนะครับผม แล้วก็ที่ผสมอยู่นี่จะเป็นครีมนะครับผม color นะครับผม นี่เราก็จะมา รีวิวเลยนะวันนี้มีผู้ช่วยอีกแล้วครับเนี่ยครับผม มีผู้ช่วยเยอะแยะเลย
ตัดออกเดี๋ยวนี้นะ
ผู้ช่วยดูหรือว่าผู้ช่วยทำหรือเปล่าไม่รู้ครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับผม นะเพื่อนๆไม่รู้แล้วอะไรเป็นอะไรผสมกันหมดแล้ว3อย่าง แล้วเราก็จะคนๆนะครับผม ด้วยแปรงสีฟัน
ที่ใช้แล้ว
ที่ใช้แล้วนะผมใหม่ๆ เปลืองนะผมเปลือง แล้วก็ผสมกันไป ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็จะทำการมาย้อมดูนะครับวันนี้ จะออกมาเป็นสีที่เราต้องการหรือเปล่าหรือว่าจะออกมาเป็นสีทองเหมือนเดิมนะผมไม่แน่ใจนะผม เพราะผมตอนนี้มันยาวมากด้วยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเริ่มบรรเลงแล้วนะตอนนี้ อันนี้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ลักษณะครีมจะเป็นขาวๆนะผม เราต้อง มัดเป็นจุกวันนี้เจ๊ใหญ่ลงมือให้นะผม เดี๋ยวดูกันว่าจะออกมาเป็นสีไหนนะผม เดี๋ยวดูกันเลย ที่นึงแล้วก็ไปเทไปเรื่อยๆ เพื่อนๆครับตอนนี้ <laughs> ทรงอะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้นะผมออกมาแล้วเนี่ย ใส่หมดเรียบร้อยนะผม จะให้ดู เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงจะออกมาเป็นสีเดิมหรือว่า เป็นสีใหม่นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวดูกันนะเพื่อนๆนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วผมอยากจะให้มันติดเนี่ยผมก็เลย ยังไม่ล้างออกตอนนี้ผมจะกำลังจะไปล้างนะ ดูครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปดูกันว่าถ้าล้างออกเสร็จปุ๊บจะเป็นสีอะไรแล้วเรามาดูกันเลยนะเพื่อนๆ ทำเองนะ ไม่ง้อร้านเพราะว่าเข้าร้านเนี่ยอย่างน้อย300ขึ้นจนถึง 1,200 1,300 นะผม แพงนะครับค่ามือค่าของนะผม ไปดูกันแล้วผม เพื่อนๆครับหลังจากที่ได้ทำการสระผมล้างผมเรียบร้อยนะผม สีมันก็จะออกมาแบบนี้ครับผม ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรเหมือนกันนะผม เหมือนคล้ายๆสีทอง ผสมกับควันบุหรี่เนี่ยออกมาออกจากเขียวๆเป็นตุ๊กแกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เป็นอันว่าเป็นการรีวิวนะเพื่อนๆนะ ก็ใช้งบประมาณ69 บาทนะผม แล้วก็ใช้แรงของเราเองนะผม เพื่อนๆก็สามารถไปลองดูได้นะ ก็อยากจะแนะนำ เพื่อนๆจะย้อมผมจริงนะครับผมให้ ทำการกัดผมก่อนนะ กัดสีผมก่อน มันจะได้สี ตามที่เราต้องการกัดแล้วก็ค่อยย้อมตามอีกทีหนึ่งนะผม นี่คือไม่ได้กัดเลยนี่คือย้อม แบบสดๆเลยนะเพื่อนๆนะ คือจะออกมาสีเนี้ย สีซึ่งสีอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆว่าเป็นสีอะไรนะเนี่ย แล้วก็มันก็ไม่ได้เข้าทั้งหมดด้วยนะเนี่ย ออกมาเป็นออกแนวสี เขียวอ่อนๆนะเขียวอ่อนๆนะครับผม ก็โอเคครับผม ต้องพอใจในสิ่งที่เราได้เพราะว่าเราก็ งบไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะครับผม69 70 บาทนะครับกล่องหนึ่งนะแล้วก็ ใช้แรงของเราเองนะผม ถ้าไปร้านนี่อย่างน้อยก็300ขึ้นนะเพื่อนๆนะ500-600อย่างเงี้ยหรือว่าถ้าผมหนาๆยาวๆก็จะเป็นพันนะครับผม โอเคถือว่าเป็นการรีวิวแล้วก็ ขั้น เป็นคลิปขั้นในการทำ คลิปปกติของผมคือพวกดำน้ำยิงปลาหรือว่าทำฉมวกเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาตอนนี้นะแล้วก็ช่วงนี้ฝนมันตกฝนฟ้าอากาศมันไม่ค่อยเป็นใจนะครับผมน้ำมันขุ่นไม่สามารถที่จะไป ดำน้ำหาปลาได้นะผมก็เลยต้องหาคลิปอะไรขั้นไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะลงอะไรเพราะว่าหัวมันก็เขาเรียกว่ามืด มันก็ตันเหมือนกันนะครับผม พอทำทำไปเดี๋ยวมันก็ตันนะครับผม ไม่ได้ไฟแรงเหมือนใหม่ๆที่เราเริ่มทำนะเพื่อนๆนะ ที่สามารถลงได้วันละคลิป2คลิปนะครับผมตอนนี้2-3 วันคลิปแล้วอีกหน่อยก็คงจะเป็นอาทิตย์ละคลิปเนอะผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเขาเรียกว่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอด้วยนะเพื่อนๆนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเรายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงต่อเดี๋ยวค่อยตามผมไปดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆนะโอเคครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ